สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีธนูลัคนาธนู สามารถดูประกอบกันได้เลยนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์คุมเนื้อหาจากวันที่ 16 กรกฎาคมถึง 31 กรกฎาคม 2566 ค่ะ เราเริ่มต้นที่คนมีคู่ก่อนนะคะ พลังงานไพ่ของคนมีคู่ชาวธนูนะคะ ท่านในไพ่6ถ้วยค่ะ พลังงานไพ่6ถ้วยนะคะถ้าท่านมีปัญหาอะไรกันอยู่ก็แล้วแต่นะที่ผ่านมาเนี่ย6ถ้วยจะหมายถึงการ return การปรับความเข้าใจสวยงามเลยค่ะ The Sun การเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งเป็นความรักที่ สมบูรณ์แบบเลยนะคะใครที่คบหากันมานานไพ่ใบนี้จะต้องไปถึงมั่นหมายแต่งงานแต่ถ้าท่านเป็นคู่ที่แต่งงานหรืออยู่ชีวิตคู่กันอยู่แล้วนะคะแล้วมีปัญหากลับมาครั้งนี้จะรักกันมากขึ้นวางแผนทำธุรกิจร่วมกันก็ได้หรือวางแผนจะมีบุตรก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะไพ่ Lover ค่ะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความบริสุทธิ์ ใจจริงๆในเรื่องของความรักแบบมาครั้งนี้แบบเคลียร์ทุกอย่างจะไม่มีอะไรที่ค้างคาใจนะคะไพ่บอกงั้นเลยPage of Swords นะคะมั่นอกมั่นใจได้เลยว่าการเริ่มต้นครั้งนี้คุณ ได้หัวใจเข้ามาครอง Empress นะคะเขาจะยกย่อง ให้เกียรติคุณเป็น ผู้หญิงก็เป็นภรรยาแหละผู้ชายก็เป็นคุณสามีนั่นแหละนะก็ประมาณนั้นเลยนะคะคือเด่นขึ้นมาทันทีเลยค่ะ โอเคพลังงานเด่นขนาดนี้แล้วตัวเขาอะตัวคนของชาวธนูเนี่ยเขารู้สึกอย่างไร เราจะถามความรู้สึกเขาอีกครั้งจากพลังงานขึ้น เป็นไพ่สามดาบ เป็นไพ่พระสังฆราชถ้ามองจากหน้าไพ่เนี่ย คนคนนี้นะคะ ที่ผ่านมาจะเป็นคนใจร้อนทำอะไรวู่วามบ้าง นะคะ เหมือน เป็นคน ทำอะไรแบบรวดเร็วจริงจังหรืออะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ คำพูดบางครั้งก็พูดออกไปแบบ ขาดความ เขาเรียกว่าไตร่ตรองก่อนนะคือปากไวอะนะคะแต่ตอนนี้เขาน่าจะเปลี่ยน เพราะมีไพ่พระสังฆราชจากคนที่พูดปากไวก็อาจจะพูดแบบคิดก่อนคิดก่อนพูดนั่นแหละค่ะคือจะพยายามปรับปรุงตัวเองมากเลยกลับมา ครั้งนี้เขาก็จะมาเหมือนกับไพ่พระสังฆราชสัญญาผมไม่ทำให้คุณเสียใจนะสามดาบ ผมจะเป็นคนดีโน่นนี่นั่นเขาก็จะพูดแบบนั้นเลยนะคะ8ถ้วยเนี่ยจริงๆเขาบอกว่าเขาจะไม่ทำให้คุณเสียใจอีก เหตุการณ์เก่าๆมันจะไม่กลับมาอีกแล้วนะไอ้เรื่องความเจ็บปวด6ไม้ผมจะดีกับคุณฉันจะดีกว่ากับคุณเป็นที่สุดเลยอะไรประมาณนั้นนะคะ6ดาบค่ะทุกเรื่องเขาบอกว่าเขาจะกลับมาเป็นคนใหม่จะไม่นำสิ่งเก่าๆที่มันเป็นสิ่งที่เจ็บปวดเนี่ย ทำให้คุณต้องเจ็บปวดซ้ำแต่สิ่งเก่าๆที่เป็นสิ่งที่คุณสองคนเคยมีความสุขสิ่งนั้นจะถูกกลับมาลื้อฟื้นกันใหม่นะคะแบบนั้นแต่อะไรที่มันเป็นความเจ็บปวดก็ delete มันออกไปนั่นเองนั่นคือสิ่งที่เขาอยากจะบอกนะคะ โอเคค่ะเรามาดู ชาวธนูล่ะคุณคิดยังไงกับคนคนนี้บ้าง คุณคิดยังไงกับเขา8ดาบคุณก็ยังมีความกังวลใจอยู่บ้างความไม่แน่ใจความลังเล2ดาบนะ แต่คุณก็ยังให้โอกาสเขาเพจเพนโคเป็นภาพผู้หญิง เปิดผ้าม่านเปิดหน้าต่างก็ว่าไปแล้วก็9ถ้วยยิ้มแบบมีความสุขแสดงว่าต่อให้คุณจะไม่แน่ใจ 100% แต่คุณก็ให้โอกาสเขาอย่างแน่นอนค่ะไพ่อีกใบค่ะ7ถ้วย มันเป็นความคิดความหวังของคุณเหมือนกันความฝันของคุณเหมือนกันที่จะได้กลับมารักกันอีกครั้งนะคะโอเคเรามาดูไพ่สรุปความสัมพันธ์ชาวธนูกับคนรักค่ะ ไพ่ใบนี้ออกมาอาจารย์เปิดเลยนะ The Star ความสุขความสมหวังค่ะไพ่ชุดนี้สวยมาก The Magician การคบกันใหม่นะคะและจะอยู่กันแบบยืดยาวแบบตลอดไปเพราะเป็นเลข8 Infinity ขึ้นมานะคะที่เหนือศีรษะผู้ชายคนนี้ เป็น Judgment นะคะก็คือการเปิดตัวการประกาศให้คนในสังคมรับรู้ราชาดาบผู้หลักผู้ใหญ่รับรู้ The Hermit นะคะว่าพวกคุณจริงจังต่อกัน เป็นเหมือนแสงสว่างเติม ความสุขความฝันให้กันและกันนะนั่นแหละค่ะสิ่งเรื่องราวดีๆจะเกิดขึ้นแบบนั้นสำหรับคนมีคู่ชาวธนู ขอไพ่สรุปจากไพ่ Romance Angel ค่ะ Trust ความเชื่อใจค่ะ First การจีบกันใหม่ก็ได้สรุปแล้วก็คือการเริ่มต้นกันแบบที่เคลียร์ปัญหาทุกอย่างสิ่งที่จะมีก็คือความไว้เนื้อเชื่อใจกันนั่นเองนะคะโอเคขอข้อความจากไพ่ กุญแจนะคะ Key of the Love บอกว่ายังไง น้ำผึ้งและยาพิษ แล้วก็รักโลเล ข้อความก็เหมือนไพ่จะบอกว่า เหมือนประสบการณ์ที่อ่านมานั่นแหละมันมีทั้งหวานและก็ขมนั่นแหละค่ะนะที่พวกคุณเจอกันมา ความลังเลอะไรก็ มี เหมือนเนี่ยจะกลับมาจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นข้อความเนี่ยก็อาจจะพูดในแง่ที่หนึ่งนะอะไรที่มันเป็นอดีตไปแล้วนะคะอย่าลังเลในความสัมพันธ์ที่จะมีต่อกัน นะอาจารย์แปลงั้นเพราะว่าอะไร หัวใจสีขาวที่บริสุทธิ์ค่ะต้องเปิด อย่าลังเลเครื่องหมาย question mark เต็มเลย ให้โอกาสกันนั่นแหละถูกต้องแล้วนะโอเคค่ะเรามาดูที่ คน โสดค่ะ ขอพลังงานคนโสด ขอไพ่นำดวงคุณนิดนึงก่อนนะ คนโสดชาวธนูอาจารย์อยากดูไพ่นำดวงคุณจะบอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณ เป็นภาพผู้ชายถือดาบนะ คุณจะเจอใครบางคนเข้ามาแบบบุคลิกทะมัดทะแมงมากเลย มีความมั่นใจมาก แล้วจะยังไงอีกว้าวดีมากเลยค่ะ คนคนนี้เข้ามาจะเป็นคู่คุณได้อะไพ่บอกงั้นเลยดูจากหน้าไพ่นะ การดูแลนะ Caring Connection โอเคเรามาดูไพ่ทาโร่กันค่ะ อันนั้นเป็น Oracle นะคะ คนโสดชาวธนู สอนรักปักใจค่ะ มีใครบางคนกำลังแบบเล็งเป้ามาที่คุณละอ้าวดีมากเลยค่ะ สี่ไม้เท้าเป็นความรักที่แบบ นี่ ดูเลย ดีมากเลยคุณจะเจอคนที่ถูกใจและลงเอยกันได้นะ ไม่ว่าคนที่เข้ามาจะเป็นชาวธาตุไฟด้วยกันเมษสิงห์ธนูก็ได้เนาะ อย่าปิดกั้นตัวเองนะ สองเหรียญไม่ต้องลังเลพูดคุยได้เลยนะคะ Strength มือสองมือกำลังยื่นเข้าหากันคุณกับเขานะจะเริ่มการเรียนรู้กันค่ะ ไพ่ดีนะคะสรุปแล้วเป็นยังไงต่อ คนโสด คุณประสบความสำเร็จในรักครั้งนี้ใช่หรือเปล่า Page Pentacle 8ไม้ The Hermit 7ถ้วยใบสุดท้ายอ่ะ ยังเป็น3ดาบอยู่เพราะอะไรอาจารย์ขอดูหลังไพ่ ดูหลังไพ่เป็นคำตอบนะ The Moon โอเคถึงแม้ว่าไพ่จะออกเหมือนสวยหรูขึ้นมาดีนะแต่พอไพ่เกณฑ์อนาคตอาจจะยังมีปัญหานะคะอาจารย์บอกเลยอาจจะต้องใช้เวลานะคะแต่อย่างน้อยแหละคุณได้เกิดความรักเกิดขึ้นแน่นอนไม่งั้นไพ่ใบนี้จะไม่เปิดขึ้นมาเป็นไพ่นำดวงคุณนะคะมีคนเข้ามาพึงพอใจได้ คุยได้ติดต่อได้เรียนรู้กันแน่นอนนะคะ ได้ เขาเรียกว่าสานสัมพันธ์กันแหละไม่งั้นไพ่ใบนี้ก็จะไม่ขึ้นใช่ไหมแต่นั่นแหละพออนาคตข้างหน้ามันก็อาจจะมีปัญหาที่มีความไม่เข้าใจกันงงเงง นู่นนี่นั่นน่ะเกิดขึ้นความหวาดระแวงเนี่ยเป็นประเด็นเลยไพ่เดอะมูนขึ้นมา หวาดระแวงในสิ่ง เก่าๆของ คนที่เข้ามาท่านจะคิดมากเลยค่ะไพ่สามดาบนะเพราะฉะนั้นอาจารย์มองถึงแม้จะพูดว่าคนโสดแต่นั่นแหละเขาอาจจะมีปัญหาเก่าๆอาจจะเป็นรักเก่าหรือแม้กระทั่งเรื่องของส่วนตัวเขาเรื่องครอบครัวเขาอย่างเงี้ยอาจจะเป็นประเด็นนะทำให้คุณจะต้องมา เขาเรียกว่า ปรับเข้าหากันว่าเรารับในจุดบกพร่องของอีกฝ่ายได้แค่ไหน เรายอมได้แค่ไหนแต่ถ้ามองเนี่ย ก็น่าจะ คุยกันไปเรื่อยๆล่ะค่ะ นะคะก็ยังไม่ได้แปลว่ารักครั้งใหม่เข้ามาพอเจอปัญหาแล้วคุณ เขาเรียกว่า ตัดไปเลยไม่เริ่มเซ y กู๊ดบายอะไรก็ว่าไปมันไม่ได้ถึงขนาดนั้นน่ะอาจารย์มองนะ คนนี้เข้ามาคุณก็ยังต้องการให้เขาปรับเปลี่ยน ในสิ่งที่มันมีประเด็นแล้วค่อยๆศึกษากันไปนะคะอย่างน้อยก็มีคนที่ทำให้คุณมีความรู้สึกว่าอยากจะรักใครสักคนอีกครั้งได้หนึ่งแน่นอนค่ะเพราะว่าไพ่ใบนี้แหละสีไม้เท้าเพจเพโลโค แล้วก็9ไม้เท้าชุดนี้นะคะเป็นลักษณะของ การแบบดีใจการที่แบบกระโดดตัวลอย <laughs> นะนั่นแหละค่ะคือปฏิกิริยาของ คนโสดนะโอเคนะคะอาจารย์ขอจบการพยากรณ์เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ